สิหกโมงแล้ว อ้วน อ้วนมึงลุกไหมลูก บักอ้วน บักอ้วน โอ๊ย ยุง นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นจะเป็นซาดเด้ เข้ามานอนอยู่ในรถ <sighs> เมื่อคืนนี่ ตอนมาน่ะเนาะ คิดหยังก็บ่ทัน คิดหยังก็บ่ทัน ไปลากบักอ้วนมานำ บักดำ อีแม่สอน สี่คน ดีแต่บ่มาเต็มคันรถ แม่นซั้นจักสิพากันมานอนในไส ปานนั้นบักน้อยมาเมื่อวานน่ะ ปานนั้นบักน้อยมาเมื่อวานนี่ คันแม่นนอนจักสิไปนอนอยู่ไสบักน้อย นอนตากยุง โอ๊ย มึงนี่ นอนก็บ่อิ่มเต็มตา แจ้งเบิดทีปนะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกนอนอยู่กระบะพู้นนะ เออ นอนบ่หลับ แล้วก็หอบเข้ามาพี้ บักดำกับอีแม่จักไปนอนไส ลุกไหมลูก ปรับเบาะขึ้น กูละลอยเด้ แนมหาอีแม่ดู ช่วง ช่วงมรสุม เนาะพี่น้อง ช่วงมรสุม ยามนา ยามนาปีใดน่ะป่วยปีนั้น ป่วยทุกปี ให้ถามแหน่ คนเบิ่งนี่ ให้กูถามแหน่สู คนเรามันเลือกยามป่วยได้ติสู หึ บ่สู คนเราน่ะมันเลิก มันเลือก อั่น ยามป่วยได้ติ ว่า เออ กูอยากป่วยตอนนั้น กูอยากป่วยตอนนี้ กูอยากป่วยตอนทำนาเด้อ อือ กูอยากป่วยตอนทำนาเด้อ กูอยากป่วยตอนเกี่ยวข้าว กูอยากป่วยตอนนั้นตอนนี้ มันเลือกได้ติ ตายเน่าสู แล้วคนป่วยที่มานอนเต็มอยู่โรงบาลเดะซั้นนะ หึ เขาเป็นหยัง คนป่วยที่มานอนเต็มโรงบาลน่ะ แล้วก็ญาติพี่น้องเขานอนเฝ้าอยู่หั้นนะ เขาเป็นหยัง มันเลือกเจ็บเลือกป่วยบ่ได้ดอก สิบอกซะ สติเวลาเบิ่งคลิปนะ อย่าเกิน คอมเมนต์แต่บ่เป็นตาสะแตกอีหลีเด้อ อื้อ นั่นแหละคือตอนนั้นนะ อีพ่ออีแม่ป่วยนะ กูบ่ถ่ายคลิปให้เบิ่ง กูบ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งก็มาด่ากูว่า จั่งซั้นจั่งซี้ หมาซี้แม่มึง จักแม่นมาให้กูแหกขี้ตาด่าแต่เช้าคัก หมาเด้าแม่มึง บ่ถ่าย ตอนอีแม่ป่วยบ่ถ่ายให้มันเบิ่ง พอถ่ายแล้วมันก็วิจารณ์ วิจารณ์นั้นวิจารณ์นี้ เว้าแนวนั้นแนวนี้ อือ สมน้ำหน้ามัน มันบ่ได้เห็น อีแม่มาอยู่โรงบาลเป็นเดือนมันก็บ่ได้เห็นหน้าอีแม่ สมน้ำหน้า เปิดประตูออกดูลูก ให้ลมเข้านี่ อือ เปิดไว้แบบนั้นล่ะ เขยหล้ากะ มันก็ มันก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะ ยามแข็งแรงมันก็แข็งแรง ยามป่วยมันก็ป่วย ทุกคนนั่นล่ะ ตัวเราเองก็คือกัน ยามป่วยก็ป่วย ยามไข้ก็ไข้ อือ ยามแข็งแรงก็ไป ตบมันนะยุงน่ะลูก ยุงมันเข้าว่าเซยเดี๋ยวนี้นะ ถึงยามนา ถึงยามเวียกยามงานแล้วป่วยทุกปี ป่วยทุกปีแม่มึงในไส หือ หาก็มาติดตามคลิป หาก็เห็น หาก็เห็น อื้อ หาก็เห็นเขาป่วย น่ะ อันนี้ก็เป็นหวัด อันนี้ก็ได้ แล้วช็อกโกแลตมึงมักคัก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ก็สิติดตามอาการไปอีกเป็นจั่งใดก็ได้ เนาะ สติเด้อ อืม ขากมันลงไปถมถิ่มอยู่พู้น เอาต้นไม้พู้น อืม คนเรามันเลือกป่วยบ่ได้ดอก เลือกเวลาป่วยบ่ได้ดอก สตินะคะ อืม เวลากูด่าพัดสิว่ากูด่าเด้อ เออ เปิดไว้โลดลูกตัวนั้นน่ะ ป๊า
ยุ่งครับ
ขึ้นมาตบมันแหม ตบมัน
จบ
มึงดูเขานะ จกดู โอ๊ย <laughs> กล้องอีกหลุด เอาล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม ก่อนจะคอมเมนต์อิหยังกะ เนาะ คิดคักคักคิดดีดีก่อน เนาะ สิมาหาว่า เออ ป่วยทุกปีซั้นจั่งซี้ แนวนั้นแนวนี้ คนป่วยนอนเต็มโรงบาลหนึ่ง เขาเป็นหยัง หือ เขาเลือกเวลาป่วยได้บ่ ฮะ หมาเด้าแม่มึง ก็โพดก็เหลือ